เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมที่ว้าวมากค่ะ เรื่องนี้ต้องเล่าเลยค่ะ คลิปนี้คอมเมนต์หลักพันค่ะ เพราะเป็นประเด็นที่ทุกคนต้องพูดถึง ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคนใหม่ของเรา คุณซาบิดาไทยเศรษฐ์ท่านได้แถลงข่าวงานลอยกระทงปี 2568 อย่างยิ่งใหญ่ค่ะ ธีมงานปีนี้ก็คือ ลอยกระทงไทยๆ ปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม แต่งชุดไทยไปลอยกระทงค่ะ ฟังดูน่ารักอบอุ่นใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ไฮไลท์ที่รับรองว่าคนจะคอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหว อยู่ตรงคำว่า แต่งชุดไทยนี่ละค่ะ เพราะปีนี้กระทรวงท่านมุ่งเน้นและรณรงค์แบบจริงจังมากๆ ให้พวกเราแต่งชุดไทยพระราชนิยมไปลอยกระทงกันค่ะ แบบจัดเต็มสำหรับคุณสุภาพสตรี8แบบ และคุณสุภาพบุรุษ3แบบ โอ้โห งานนี้คือต้องสวยสง่ากันทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วทำไมต้องจัดเต็มเบอร์นี้ เพราะนี่คือแผนใหญ่ค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมกำลังเตรียมผลักดันทั้งประเพณีลอยกระทง และชุดไทยพระราชนิยม มัดรวมกันไปเลย เพื่อเสนอเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติค่ะ เอาจริงมาก แค่คิดก็สนุกแล้วใช่ไหมคะ โดยงานใหญ่ในกรุงเทพจะจัดในวันพุธที่ 5 พฤศจิกายน 2568 ที่วัดอรุณราชวรารามค่ะ แค่คิดภาพคนแต่งชุดไทยสวยๆ ในวัดอรุณก็ขนลุกแล้วค่ะ และยังจัดเต็มใน 5 จังหวัดอัตลักษณ์ เชียงใหม่ สุโขทัย ตาก ร้อยเอ็ด และสมุทรสงคราม รวมถึงอีก 18 จังหวัดทั่วประเทศด้วย งานนี้บอกเลยว่าวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ แฟชั่นชุดไทยสะบัดแน่นอนค่ะ เตรียมชุดกันหรือยังคะ โอ้โห คอมเมนต์ถล่มทลายจริงๆ ค่ะ และส่วนใหญ่ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย เริ่มต้นจากเสียงชื่นชมท่านรัฐมนตรีซาบิดากันแบบไม่หยุดเลยค่ะ บอกว่าท่านสวยมาก สง่างามมาก เหมาะสมกับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย บางคนก็แซวขำๆว่า โอ๊ยเนาะใส่อะไรก็สวย คนอะไรไม่อยากเห็นเลยขี้เกียจคอมเมนต์ คือชมว่าสวยจนเหนื่อยจะชมแล้วค่ะ หลายคนชื่นชมในความเก่งกาจบอกว่าท่านทำการบ้านมาดีมาก เวลาให้สัมภาษณ์ก็ตอบคำถามได้ฉะฉาน ไหลลื่น ไม่ต้องมีพี่เลี้ยงคอยกระซิบอยู่ข้างๆเลย วางตัวได้ดีสมกับตำแหน่งมากๆ มีคนหนึ่งทึ่งมากบอกว่า ไม่น่าเชื่อว่าตอนลงพื้นที่กับตอนแถลงข่าวจะเป็นคนคนเดียวกัน ยอดเยี่ยมครับ แถมยังชมเรื่องการใช้คำราชาศัพท์ได้ถูกต้องเป๊ะ และการแต่งกายที่เหมาะสมกับทุกงานถูกกาลเทศะไปหมด พอมาถึงเรื่องนโยบายผลักดันชุดไทยกับลอยกระทงสู่มรดกโลก เสียงฮือดังกระหึ่มเลยค่ะ มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า กระทรวงวัฒนธรรมตื่นแล้วว่าวิว พวกเราปลุกมาตั้งแต่ปี 2022 ใช้เวลาปลุกนานมาก บอกทุกวันว่าข้างบ้านมันเคลม หลายคนดีใจมากที่ท่านมาทำหน้าที่นี้ บอกว่านี่แหละคือความหวังของคนไทย และมีคนพูดถึงว่าท่านเป็นเหมือนแม่ทัพสำคัญที่จะผลักดันชุดไทยพระราชนิยม ให้เป็นมรดกโลกสมดังพระทัยของสมเด็จพระอายิกีด้วย แต่ความดีใจนี้ก็มาพร้อมกับความกังวลใจอย่างหนักเรื่องเพื่อนบ้านค่ะคำว่าเคลมนี้สะพัดไปหมดเลย หลายคนฝากท่านรัฐมนตรีว่า รีบเลยค่ะ เคลมทุกอย่างที่เป็นของไทยเรา บางคนก็ย้ำว่า อย่าให้คนข้างบ้านที่มันไร้รากไร้อารยธรรม จ้องแต่จะเคลมแบบหน้าด้านๆ มีการฝากเป็นการเฉพาะเลยว่า รบกวนช่วยเดินเรื่องคัดค้านที่ข้างบ้านกำลังสอดแทรกชุดไทยในการยื่นเรื่องประเพณีแต่งงานของเขาด้วย เพราะนี่ก็เรื่องใหญ่มาก แถมยังมีคนเตือนว่าอย่าลืมหนังตะลุงของเรานะ เขาก็เตรียมจะขโมยอีกแล้ว ต้องรีบจดทะเบียนวัฒนธรรมไทยให้หมดเลยค่ะ นอกจากเรื่องการป้องกันการเคลมแล้ว ผู้คนก็เสนอไอเดียดีๆ กันเยอะมากค่ะ มีคนเสนอว่าพอทำชุดไทยพระราชนิยมเป็นชุดประจำชาติแล้ว ก็อยากให้ทำชุดไทยประจำภาคต่อเลย เช่น ภาคเหนือมีกี่แบบ ภาคอีสานผ้าไหมมีกี่แบบ ภาคใต้ที่เป็นวัฒนธรรมผสมผสานมีแบบไหน เพื่อแสดงความหลากหลายทางวัฒนธรรมของเราที่อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข บางคนก็เสนอว่าควรมีการกำหนดวันชุดไทยประจำชาติขึ้นมาได้แล้ว หรืออยากให้รณรงค์ในทุกกระทรวงให้ข้าราชการใส่ผ้าไทยอาทิตย์ละ1วัน
มีไอเดียที่ดีมาก ๆ คืออยากให้กระทรวงทำวิดีโออธิบาย ความเป็นมาของผ้าไทย ชุดไทยที่ถูกต้อง ออกมาเผยแพร่ให้คนไทย และทั่วโลกได้ศึกษา และเข้าใจอย่างถูกต้องไปเลยว่า หลักฐานการนุ่งห่มเป็นยังไง เรารับอิทธิพลจากไหน และเราส่งต่อให้ใครบ้าง เพื่อเป็นแนวทางที่ถูกต้อง ก็มีคนพูดถึงการใช้งานจริงนะคะ บอกว่าชุดแบบนั้นสวยมาก แต่ก็ยอมรับว่าราคาสูง unaffordable และอาจจะไม่เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราที่จะใส่ได้ทุกวัน เลยเสนอว่าจริง ๆ ไม่จำเป็นต้องแต่งตาม 8 แบบเป๊ะๆก็ได้ ขอแค่ปรับเปลี่ยนตามความสะดวกของผู้ใส่ ให้คงเป็นไทยและเหมาะกับกาลเทศะก็พอ และมีคนเสนอไอเดียที่น่ารักมากว่าสำหรับไทยมุสลิมก็ทำได้นะ สวมฮิญาบแบบไทย เสื้อก็แขนยาวอยู่แล้ว รับรองสวยงามหลากหลายวัฒนธรรมแน่นอน และที่ขาดไม่ได้เลยคือ การเปรียบเทียบกับรัฐมนตรีคนก่อนหน้าค่ะ หลายคอมเมนต์พูดชัดเจนมากว่า ต่างกันมากกับคนเดิม หรือต้องอย่างนี้สิถึงจะเรียกว่ากระทรวงวัฒนธรรม สมัยอีอีกระทรวงนี้ไม่มีการขยับเขยื้อนเลย แถมยังเอางบประมาณไปผลาญเล่นกับซอฟต์พาวเวอร์ตั้งหลายพันล้าน บางคนก็บอกว่านี่แหละรัฐมนตรีที่เป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสืบสานประเพณี ไม่ใช่ดีแต่ผลาญเงินชาติ หลายคนชื่นชมในตัวท่านรัฐมนตรีซาบีดากันแบบสนั่นหวั่นไหวมากค่ะคำว่าสวย น่ารัก สง่างาม สวยมาก สวยดูแพง น่ารักที่สุด งามทั้งกายวาจาใจ งามงามงามมากๆค่ะ นี่คือเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดเลยค่ะ มีคนบอกว่าท่านดูเป็นธรรมชาติมากๆ เวลาเชิญชวนให้ใส่ผ้าไทยก็น่ารักมาก บางคนก็ภูมิใจมาก บอกว่า สวยครับ คนอุทัยบ้านผม หรือบอกว่าไม่ได้เป็นคนอุทัยแต่รักครอบครัวนี้จังเลยค่ะ บางคนถึงกับบอกว่า รักเลย สมบูรณ์แบบค่ะ และท่านน่ารักเสมอ ความชื่นชมรูปลักษณ์ภายนอกก็นำไปสู่การชื่นชมในความสามารถและการวางตัวค่ะ หลายคนพูดตรงกันว่าท่านเหมาะสมกับตำแหน่งที่สุด เป็นรมวกระทรวงวัฒนธรรมที่ #ลงตัวถูกที่ถูกทางที่สุดในประวัติศาสตร์ บอกว่าท่านพูดได้น่าฟัง เรียบง่าย เก่ง บุคลิกหน้าตาการพูดกันจาการวางตัว เธอช่างสวยสง่ามาจากข้างใน มีความรู้ความสามารถมีวิสัยทัศน์ กิริยาท่าทางน้ำเสียงก็ละมุนละไมมาก งามอย่างไทยโดยแท้จริง บางคนถึงกับเชียร์เป็นนายกคนต่อไปเลยก็มีค่ะ แต่พอความชื่นชมผ่านไป อารมณ์ที่พุ่งขึ้นมาแรงไม่แพ้กันคือ ความกังวลใจเรื่องเพื่อนบ้านค่ะ เรื่องการเคลมนี่คือประเด็นใหญ่ที่ทุกคนฝากความหวังไว้กับท่านรัฐมนตรีคนนี้อย่างเต็มที่ค่ะ มีคอมเมนต์ที่ถามแบบตรงๆเลยว่า แล้วเรื่องเขมรขึ้นทะเบียนชุดแต่งงานแบบเขมร ที่สอดไซส์ชุดไทย ทักท้วงเขาบ้างหรือยังครับ ผมเคยเห็นโขนเป็นตัวอย่าง หลายคนย้ำเลยว่า ท่านรัฐมนตรีคนสวยช่วยดูเรื่องอื่น ๆ ที่เขมรมันชอบเคลมของเราด้วยนะคะ หรือตอนนี้เขมรเคลมเกือบหมดประเทศแล้ว และมีคนฝากให้ช่วยคัดค้านที่เขมรเอาชุดไทยไปสอดไซส์เป็นชุดแต่งงานในประเพณีของเขาด้วย และไม่ใช่แค่ชุดแต่งงานนะคะ มีคนเตือนว่าหนังตะลุง กลองยาวก็กำลังโดนเหมือนกัน รีบจดสิทธิบัตรศิลปะวัฒนธรรมไทยทุกแขนงก่อนต่างชาติมาเคลม อารมณ์คือตื่นตัวกันมากๆ และหวังว่าท่านจะตอบกลับข้างบ้านบ้าง แน่นอนว่าพอมีการทำงานที่ถูกใจคนไทยแบบนี้ก็ต้องมีการเปรียบเทียบกับคนเก่าค่ะ หลายคอมเมนต์พูดชัดเจนว่า ดีกว่ารมวคนก่อนเยอะ ยิ่งเห็นก็ยิ่งห่างชั้นกันเยอะ เฮ้อรมตคนเก่าต้องไปเรียนรู้อีกเยอะ งามจริงกับสมัยงามหน้า อันนี้คมมากนะคะ บางคนก็พูดถึงงบประมาณเก่าด้วยว่า มีตัวหนึ่งทำซอฟต์พาวเวอร์มาตบตาคนไทย เพื่อได้งบมาถลุงลิ้น 5,000 ล้านเอาคืนมา เสียดายเงิน 5-6 ล้านบาท ชัดเจนว่าคนรู้สึกว่ารัฐมนตรีคนนี้ทำงานเป็น และนี่คือซอฟต์พาวเวอร์แท้จริง นอกจากนี้ก็มีข้อเสนอแนะดีๆ เยอะแยะเลยค่ะ มีคนเสนอว่าควรทำวิดีทัศน์เกี่ยวกับความเป็นไทย ศิลปะวัฒนธรรม อาหารที่ท่องเที่ยว ในโซเชียลให้มากๆ โดยมีคำอธิบายทั้งภาษาไทยและอังกฤษ และมีคนพูดถึงประเด็นสำคัญเรื่องการใช้งานจริงว่า ราคาผ้าไหมและค่าตัดเย็บก็แพงเอาเรื่อง อยากให้มีแคมเปญกระตุ้นหรือมีราคาจับต้องได้ เพราะมีคนเข้ามาบ่นเหมือนกันว่า คนจนอย่างเราจะเอาเงินตรงไหนซื้อใส่คะ หรือหาเช้ากินค่ำค่ะ แต่ก็มีเสียงที่แตกต่างอยู่บ้างนะคะ มีคอมเมนต์หนึ่งที่มองต่างมุมว่า สวยค่ะ บางอย่างเยอะไป คุณดูรมต.เกาหลีทำตัวทำงาน ประชาชนในประเทศและคนชั้นกลางลำบากมาก การเงินฝืดเคืองไม่มีเวลาเอาเงินไปแต่งตัว สิ่งที่ทำสวยดูดีค่ะ แต่อย่าเยอะไป หรือมีคนตั้งคำถามว่าทำคุณงามความดีอะไรมาหรือถึงกล้ามาเป็นรมต.อยากจะทราบเฉยๆ เพราะว่าไม่รู้จริงๆ ว่ามีประสบการณ์ชีวิตอะไรมาบ้าง แต่ก็นับว่าเป็นเสียงน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับคนที่เข้ามาบอกว่า เดินถูกทางแล้วครับ หนับหนุน เยี่ยมมากครับ ถูกต้อง ถูกคน ถูกใจคนไทย สรุปโดยรวมคือ คนชื่นใจ ภูมิใจในความเป็นไทย และรักผู้หญิงคนนี้มากจริงๆ ค่ะ บอกว่าท่านคือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับกระทรวงนี้ สวย สง่างาม เก่ง เหมาะสม เป็นคำที่คนใช้เยอะมากเลยค่ะ